วันนี้ก็ตรงวันพฤหัสบดีนะครับท่านผู้ชม จะเดินทางไปหาดใหญ่ครับ แต่ว่าต้องผ่านไปทางเมืองสตูลนะครับ พอขับรถไม่ไหววันนี้ก็ต้องแวะหากาแฟทานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้กาแฟเสร็จแล้วก็ได้มุ่งหน้าต่อไปเมืองสตูลนะครับ แต่ก่อนจะถึงหาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมต้องแวะหลายตลาดนะครับ โอ้โห ทุลักทุเล ฝนก็ตกหนักนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศพร้อมๆ กันนะครับ ไป เก่งเรา เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมก็แวะมาสักวันนั้นนะ
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยว ได้ ได้ นี่ครับ ก็ร้านพี่ครับ ไปทางไปสตูลนะครับ เลยแดน เลยป้อมของทหารมานิดนึงครับท่านผู้ชม ก็เนี่ยแวะกินกาแฟ โอเค พี่ไปก่อนแล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ โอเค ขับรถมาสักพักนะครับ ก็มาเจอตลาดที่ใหญ่นะครับท่านผู้ชม ลองแวะเข้าไปดูนะครับ ตลาดกูเทพนะครับ ตรงกับวันพฤหัสบดีตอนเย็นๆ นะครับ เริ่มประมาณสักบ่ายโมงถึงประมาณ 3 ทุ่มนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศในตลาดสักพัก เราจะได้เดินทางต่อไปที่สตูลนะครับ เราไปหาที่พัก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ชมตลาดกันต่อนะครับท่านผู้ชม โอเค อ๋อ เนื้อหลาม เนื้อหลาม เอาอันนี้ครับผมน้อง สองบอง
เอาเลือกเลยจ้า
เลือกให้แม่เด้อ เลือกมาจ้า
กินกันเถอะ กินได้ล้างกว่าแต่ไม่ล้างกว่าแต่แกง มันยังกันเลยแต่ล้าง
เอาแบบนี้ก็ได้ เออ มันเป็นดังไงนะ
เอาเป็นดังใช่ไหม
ได้ ได้เป้นี่ ได้ครับ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ เนื้อหลาม โอ้ เนาะ เอามาเป้ น่ากินเป้ ผมได้แล้วสองลูก สองชิ้น แต่จริงมันมีบองเลยนะ อันนี้ไม่บอง กินหรอย แต่ว่ากินหรอย ของนี้
นั่นคนก็เคยกินไปเลยนะนั่น
เออ ใช่ คนเคยกิน มาถึงพุ่งมุ่งตรงมาเลย หรอยจริงว่า ผมได้แล้วสอง เดี๋ยวกินเลยดิ กินเลย กินเลย มันๆ เลย นี่เหนียวหลาม โอ้โห นี่ครับ แบบกรอบๆ เลยครับ เลย
เนี่ย นี่ก็นะ ที่เรียนกี่บาท
นี่ครับ 1,800 กรอบๆ เลยครับ กรอบๆ แข็งๆ เลย อร่อย นั่นเลย มีถั่วกัน อร่อย กินด้วยกาแฟเดี๋ยว เลยมาถึงผมหอยแล้วนะ นี่หอย หรอยแรงแล้วหอยนี่นะ หอย หรอย
นั่นแหละกินได้แล้ว
เออ ชิมเลย ชิมเลย เนี่ย ไอ้ยะ
ตัก ตักไปเลย ตักไปเลย
นั่นเนาะ
เออ ตักเลย ที่น้ำจิ้มเลย
เลย เลย ได้แรงนะวะ ได้แรง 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 ชิมเลย
อาชีพนี้นะ คุณยังไม่ได้สักพัน ไม่มีดีไหม เขายังไม่สักพัน
ไม่มีดี ได้แรง อ่ะดู โอ้ย กินหรอยเดี๋ยวนี้มาได้ชิมดูหน่อย เดี๋ยวหรอยมันนะ
เนาะ มันหรอยถึงนั้นเลย
ไอ้
นี่เปิดนี่ก็ได้ ชิมเดี๋ยวบ่อยหมด
นี่
ชิมได้ผมหมด จัด จัด
ไอ้
จ้ะ เอาหน่อย นะทุกคน เอากินได้เลยมา จัดเป็นน้องๆ จัดเป็นน้องๆ
เดี๋ยวตัวเดียว ตัวเดียว เดี๋ยวตุ้งตัวเดียว
ครับ ครับ ไม่เปลือง
เนาะ เอ้ย ต้องชิมมาเลยนะครับ มา วันนี้อะไรก็เรียกนี่
เดี๋ยวนี้ก็ยังนัดครูเทพ
อ้าว นัดครูเทพ
เป็นมานั่ง
มานั่งนะ
หอยสด
หอยสด
น้ำจิ้มปลอมครับ
โอ้โห น้ำจิ้มปลอม
ครับผม
ถุงเท่าไหร่นี่
ถุง 40 บาทครับ
เยี่ยม 40 บาท
1 กิโล
นั่นนะ
40 บาท
โอ้โห ครับ เดี๋ยวตัวเดียวถุงนึงนั่นเก็บไว้กัน
ครับผม
ถุงนึง
ขอบคุณครับ
พอดีจะโว้ย สดๆ กันเลยครับ ที่เนี่ยตลาด โอ้โห คนมากครับท่านผู้ชม คนมากเลยในตลาดครับ คนมาก โอ้โห แน่นเลย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวครับ
ผมบอกว่ามัง เดี๋ยวต้องมาจัด ต้องมาจัดสักถุง เดี๋ยวจะได้เหมา เดี๋ยวเหมา
ครับผม
โอเค โอเค ขายดี ขายดี
ครับ ครับ
ครับ ครับ ครับ โอ้ นู่น นู่น หลาดครูเทพ หลาดใหญ่โตมโหฬารเลยครับ ไม่เคยมา
ทุกวันนัด ทุกวันนัด
ทุกวันนัด ทุกวันนัดอย่างเดียวนะ
ครับ วันนั้นวันเดียวครับ
โอ้ ได้ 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 ทุกวันนัดนะครับท่านผู้ชม มีของขายมากมายเลยครับ นี่หอย ชิมได้เลย น้ำจิ้มแบบ โอ้โห แซ่บๆ เลยนะครับ วันนี้ผ่านมาทางที่ไปหาดใหญ่ เห็นคนมากลองแวะมาเลย โอเค ไปก่อนนะ
ครับ ครับ
ครับ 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 ปังทิพย์นะครับ ซอย 10 โอ้ เนี่ยครับ ก็จะมีของขายกันนะครับ มันมีของขายพวกเสื้อผ้า เสื้อผ้ามือสอง สองฝั่งเลยครับท่านผู้ชม สองฝั่งเลย นี่ฝั่งนี้ก็วางบนถนนกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นอะไร เดี๋ยวผมเข้าไปแลที โอ้ มันมีตลาดนัดครับท่านผู้ชม มีตลาดนัด มีพวกเสื้อผ้าเก่าๆ มือสอง ใหม่ๆ ก็มีครับ ใหม่ๆ ก็มี โอ้ แต่ทำไมแต่นี่มันกว้างๆ จัง ถนนหนทางเลยกว้าง คนเยอะ คนเยอะ โอ้โห พวกเป้า เป้าใหม่ลูกละ 50 50 นะครับท่านผู้ชม 50 50 โอ้ นี่ก็มีหนมขายเหมือนกัน มีหนม มีหนมแบบทำกันสดๆ กันเลยนะครับท่านผู้ชม มีหนม โอ้โห งามๆ เพนะครับ หนมน่าทานเพ ไก่ทอดก็มีครับ ไก่ทอด นี่ไก่ทอดมุสลิม ไก่ทอดคนแขกเรานี่ครับท่านผู้ชม นี่ข้าวหมก มีพร้อมเลยนะครับ มีพร้อมเลย พวกเสื้อผ้า ฝั่งนู้นก็มีครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็มีพวกเสื้อผ้ามือสอง งามๆ เพนะครับ กางเกง กางเกง โอ้โห นี่หนมก็มี เกี๊ยวหมูเด้งครับท่านผู้ชม โอ้ นี่เสื้อผ้า นี่เสื้อผ้า โอ้ เสื้อตัวละ 100 ตัวละ 300 50 ก็มี 100 ก็มี 10 บาทก็มี 20 ก็มี 50 ก็มีนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็ไกล มีของขายมากเลยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็มีครับ โอ้โห ยาวเหยียดเลยนะครับ ยาวเหยียดเลย รถก็จอดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ จอดได้ทั้งสองฝั่ง รถผ่านไปผ่านมานะครับ นี่ครับ ก็มาจอดรถขายกัน นี่ โอ้โห รถอะไรนี่สวยๆ จัง โอ้โห คันละ 12,000 อะไรนี่ ฟรีทะเบียน ส่วนลด อ๋อ ส่วนลด 12,000 อย่าคันละ 12,000 บนถนนสายหลักเลยนะครับท่านผู้ชม บนถนนสายหลักเลย ก็ขายของกัน โอ้โห ของมากมายเลยนะครับ ก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ วันนี้วันศุกร์ หัวเช้าๆ ในซอย 10 ครับ ตลาดนัดซอย 10 ครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปชมเรื่อยๆ เลยนะครับ พวกไก่ทอด ผักสดครับ มีครบเลย ผักสดก็มี ไอ้นี่แถวนี้ก็เรียกปังทิพย์นะครับ ซอย 10 ซอย 10 ไม่ใช่ปังทิพย์ มันเลยครับ นะครับ บนถนนสายหลักเลยนะครับ ก็จะมีของขาย ฝั่งนู้นก็มีพวกนะครับ เป็นหนมขายส่ง หนมขายส่งนะครับท่านผู้ชม ปลาก็มี แป้งปลาปอกคอยปอกไรมีครบเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เสื้อตัว60 40 100 200มีครบ เหรียญก็มีนะครับท่านผู้ชมโอ้โหยาวเหยียดเลยนะครับ นู่นยาวไปจุดๆนู่นเลยนะครับท่านผู้ชม มันเป็นลาดนัด เป็นลาดนัด ลาดนัด ลาดนัด 110ครับ ต่างไปหาดใหญ่ครับมาจากตรังแล้วก็ แวะละหู ผ่านมาทางลัดไปออกหาดใหญ่นะครับก็ อยู่ติดถนนสายหลักเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหถนนก็กว้างๆนะครับ ถนนมีกาแฟอ๋อนี่กาแฟจุดนี้ก็มีกาแฟสดๆกันเลยชงกันบนนุ่นกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม นวลฝั่งนู้นมีพวกปลา เดี๋ยวเดิน จุดนี้จุด ครับ โอ้โหมันไกลกันแต่ว่าครับท่านผู้ชมไกลไกลนะครับนุ่นก็มาต้านเลยนะครับนุ่นมาต้านเลยนะครับท่านผู้ชมนู่นนุ่นบน แม่ขาวใกล้กล้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นรถเขา วิ่งไปวิ่งมาได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวคอยข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวฝั่งนู้นเลย นี่ ว้าว นี่ฝั่งนี้ก็มีพวก อาหารจดๆนะครับท่านผู้ชมพวกอาหารจดๆมีพวกไก่ นี่ครับอาหารจดๆอยู่ฝั่งนี้นะครับโอ้โหคนมากนะครับท่านผู้ชม พวกหมูก็มีไก่ก็มี ครบเลยนะครับท่านผู้ชมมีครบ โอ้นี่ครับก็จะมีของขายกันกลางริมกลางถนนริมถนนเลยนะครับวันนี้วันศุกร์ว่าเจ้า ศุกร์ว่าเจ้าอันนี้ปัก บานๆนะครับท่านผู้ชม โอ้นูหมูไก่มีปลอม มีปักจดๆนะครับแม่ค้าบ้านๆครับก็มาขายของกันนะครับ แม่ค้าบ้านๆยายแล้วก็ขายลูกคอก็มีลูกคอครับลูกคอ นะครับ มีไก่จ้งมีร้านไก่จ้งนะครับท่านผู้ชมมีปลาปองมีครบเลยครับมีร้านไก่จ้ง หัวบัวเทียมนุ่มมีครบเลยนะครับ ช่องฟังต่างเลยนะครับเขาขายของกันนี่ครับกลางถนนเลยนะ โอ้นี่ครับเมืองสตูลนะครับไอ้นี่เมืองสตูล ครับ มีปัก ผลไม้ขนมลอดช่องมีครบเลยนะครับท่านผู้ชม กำแพงโอ้โหนี่ครับ น่าทานเปนะครับท่านผู้ชมน่าทานเป นี่ครับ น่าทานทั้งเปเลยข้าวยำก็มีนะครับท่านผู้ชม ข้าวยำนะครับ ข้าวยำก็เครื่องแกงโอ้โหมีพร้อมเลยนะครับเครื่องแกงในนี้เครื่องแกงครับ เครื่องแกง มีแกงก็มีนะครับ แกงตุงนะครับ แกงตุงก็มี มีพร้อมเลยนะครับ แกงตุง นี่ร้านขายหนมขายถุงร้านใหญ่โตเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยร้านขายถุงร้านใหญ่เลยนะครับ นู่น โอ้โห นี่ครับ มีขายถุง ใครมาตัดของไปขายตามร้านตามไรก็มาเอาได้เลยนะครับ เลยนะครับ ร้านใหญ่โตเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ร้านใหญ่โตเลย โอ้โห ก็มีครบหมดเลย น้ำมันฉลาม ปลาป๋อง ขนมปัง โอ้โห มีครบเลยนะครับท่านผู้ชม ถนนสายหลักเลยนะครับ ซอย 10 ทางมาจากละงูไปหาดใหญ่นะครับ ทางลัดนะครับ ทางลัด แต่ถนนสายนี้ก็กว้างๆ นะครับ ถนนสายนี้กว้างๆ เสื้อใน 60 60 เสื้อในก็มี มือสองก็มี มือหนึ่งก็มีนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ สองฝั่งถนนเขาขายของกันครับ นี่น้องขายอะไร น้องขายหนม โอ้ น้องขายหนมไร หนมไรน้อง
ไข่เต่าครับ
อ๋อ หนมไข่เต่า นี่น้องขายหนมไข่เต่า อ๋อ
แกะถุงละ
หนมไข่เต่า แกะถุงละ แกะถุงละ ขายพรือนั้น
ขายถุงละ 20 บาทครับ
ถุงละ 20 บาท ไหนอุดหนุนสักถุงดิ
ได้ ได้ครับ
อุดหนุนน้องสักถุงลาว อุดหนุนน้องสักถุง มาเลยต้องอุดหนุน ไม่ได้ น้องก็ทำเอง ขายคนเดียวเหรอ โอ้ ขายคนเดียว เลย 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 นี่มันขายคนเดียวเลย ต้องหาผู้ช่วยได้เลย <laughs> เลย นี่ครับ แล้วน้องก็แย่ แย่ แย่เลยครับ โอ้โห เก่ง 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 สุดยอด สุดยอด เลย เลย โอ้โห เหงื่อแตกเลย ต้องหาผู้ช่วยได้เลยวันนี้นะ ต้องหาผู้ช่วย หาผู้ช่วย เลยนี่ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เนาะ นะ นี่ครับ หนมไข่เต่านะครับ ต้องมาอุดหนุนน้องกันเลย เลย โอ้โห เลยนะครับ ลีลา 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 ว่ากา แต่ว่าต้องหาผู้ช่วยเลยนะวะ ว่าอย่างแรกก็ไม่รู้ยับไป <laughs> ต้องอุดหนุนน้องก็ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เอา ต้องอุดหนุนน้องก็ 20 มาน้อง ให้เขาก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร ก็บัง ให้บังก่อนเด้อ ก็โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขายดีๆ นะ โอเค ก็เข้าเลยในเพจได้นะ ครับ ครับ โอเคครับ นี่น้องก็ต้องหาผู้ช่วยเลยไม่ได้ แบบนี้หาผู้ช่วยเลย
ต้องหาแม่หม้ายสักคน
<laughs> ต้องหาแม่หม้ายสักคนเลย
ต้องหาแม่หม้าย
โอเค ไปแล้วครับ ไป นี่อุดหนุนน้องกันเลยนะครับ อุดหนุนน้องกันเลย 1 โล นี่ร้านไก่นะครับ เห็นหัวเช้าขายดิบขายดี ร้านไก่ นี่ครับ ร้านไก่ ไก่ข้าวหมก ขายดิบขายดีเลยนี่ครับ โอเค เดี๋ยวข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นละ ไป ไข่เต่ากินหรอยไหม หรอยนะวะ นะวะ โอเค สุดยอด ศุกร์แล้วครับ การเดินทางไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าเกิดมีความมุ่งมั่นและตั้งใจครับ ก็วันนี้เดินทางไป เดี๋ยวจะไปหามัสยิดนะครับ ก็นะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ผ้าถุงก็ชุดนี้ก็โอเคครับ ก็นักเดินทางนะครับ ก็ไม่ต้องมากมาย แต่ว่าก็เราก็นะครับ ต้องเตรียมพร้อมนะครับ ต้องระยะเดินทางก็จากนี้ไปก็เราต้องเล็งว่ามัสยิดอยู่แถวไหน แต่เหมือนว่าเราจะพยายามขับรถไปทางที่มีมัสยิดนะครับ เราได้ถึงเวลาเราจะได้แวะละหมาดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปละหมาดข้างหน้านะครับ เตรียมพร้อมนักเดินทางนะครับ ก็ต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปละหมาดแถวๆ ทางไปหาดใหญ่นะครับ เข้าซอยแล้ว เข้าซอยแล้วครับเนี่ย เข้าซอยนี่ อะไรนี่ ท่าชะมวง ท่าชะมวงไปหามัสยิดนะ วันนี้วันศุกร์แล้ว ศุกร์ก็เดินทางก็ต้องไม่ได้นะครับ ต้องหาที่ละหมาดนะครับ มัสยิดชะมวงเคยมา มายังแล้วนี่ ที่นี่ บ้านจะโคเลยที่นี่ โคไปมาได้ แฟนอยู่นี่ ท่าชะมวง มัสยิดใหญ่ครับ เดี๋ยวมัสยิดใหญ่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว มัสยิดท่าชะมวง นะครับ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ มัสยิดท่าชะมวง เดี๋ยวจอดรถก่อน ที่ร่มๆ นี่ที่ร่มจ้ะ เดี๋ยวที่ร่มมายาก
ร่มก็จอดได้เลย
ตรงนี้ก็ได้นี่ ร่มนิดนึง ได้หัวร่มก็ได้เลย ถึงแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ถึงแล้ว มัสยิดท่าม่วง ท่าชะมวง
ประตูข้างหน้า
เออ aduh โอ้ เนี่ย ตอนนี้ถึงมัสยิดท่าชะมวงแล้วนะครับ เดินทางมาจากสตูล สตูลจะไปหาดใหญ่นะครับ นี่ครับผม มัสยิดแล้วนะครับ นี่ เคยมา มายังบ่อยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ท่าม่วง มัสยิดใหญ่เลยนะครับ มัสยิดใหญ่เลย ท่านผู้ชมเลย มัสยิดใหญ่โตเลย อยู่กับติดถนน อยู่ไม่ไกลกับถนนสายหลักนะครับ โอเค ร่มรื่นเลยนะครับ นี่ นี่โรงครัวเลยครับ โรงครัว โรงครัว แต่เขาก็ร้าง ก็ไม่นั่ง แต่โต๊ะไว้สวยๆ ครับ โต๊ะใหญ่ๆ ก็แกถึงเวลาเลย วันนี้วันศุกร์นะครับท่านผู้ชม นี่เดินทางมาถึงรัตภูมิแล้วครับท่านผู้ชม หลังจากที่หัวเช้านะครับ หัวเช้าก็อยู่ที่หลาดร้อยสิบ ก็คนประมาณเที่ยงๆ เราได้เดินทางไปละหมาดที่มัสยิดท่าชะมวง ก็นี่ครับ ตอนนี้ก็ผมมาถึงที่ตลาดเทศบาลกำแพง จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดสงขลา รัตภูมินะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศในหลาดแล ก็วันนี้วันศุกร์วันเย็นครับ ตอนนี้เวลาตี 2 ครึ่ง ตี 2 ครึ่งนะครับ โอ้โห หว่างอีถึงหาดใหญ่ก็หลายวันเลยครับท่านผู้ชม หาดใหญ่ประมาณ 200 กว่าโล แต่ผมเดินทางใช้เวลาหลายวันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาชมกันเลย มา รัตภูมิเลยครับ นี่ตลาดกำแพงเพชร จังหวัดสงขลานะครับ นี่บรรยากาศครับ อยู่ติดถนนสายหลักเลยนะครับ ตลาดอยู่ติดถนนสายหลัก ก็ด้านในก็จะมีของขายครับท่านผู้ชม มีของขายมากมายเลยนะครับ ก็จะมีของขายพวกอาหารตามสั่ง พวกน้ำชงน้ำชา มีครบเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ในตลาดนะครับท่านผู้ชม มีครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ มีอาหารตามสั่ง ตรงนี้มีกลอง มีพร้อมนะครับ แล้วก็มีเวทีด้วย เดี๋ยวข้างในก็วันนี้วันศุกร์ ก็จะมีร้านขายของมือสอง ของใหม่ เป็นตลาดเปิดท้ายนะครับท่านผู้ชม ตลาดเปิดท้ายวันศุกร์ที่รัตภูมินะครับ เดี๋ยวเนี่ยครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่พวกเสื้อผ้าก็ตอนนี้นะครับ บ่าย 2 ว่า แม่ค้าก็เริ่มทยอยลงของกันแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แม่ค้าก็เริ่มจะลงผ้ากันแล้วนี่นะครับ ทยอยกันลงมาเลย ลงของนะครับ ผ้ามือสองมีครบหมดเลยนะครับ ผ้าใหม่ๆ มือสองมีพร้อม นี่ครับ มีผ้ามือสอง กางเกงครับ นี่ครับ จอดรถจุดนี้ครับท่านผู้ชม นี่จอดรถจุดนี้นะครับ หน้าอำเภอเลย หน้าอำเภอรัตภูมิเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีหลาดนะครับ ด้านในนะครับ ถนนราชวิถีครับ ด้านในก็มีหลาดนัดวันนี้วันศุกร์นะครับท่านผู้ชม วันศุกร์ตอนเย็นๆ โอ้โห รถตู้คันนี้สวยเรา ของทีมงาน นี่ก็ใกล้เกตตัวจับรถสวยเรา โอ้โห แดงกริบเลย โอเค เดี๋ยวเข้าไปชมในหลาดนะครับ ว่าก็จะมีของอะไรขายกันบ้าง โอเค ในก็เนี่ย แม่ค้าก็เริ่มลงของกันแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มลงของนะครับ นะครับ ตอนเย็นๆ ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ แม่ค้าก็เริ่มลงกันแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวไปเลยร้านปักพวกดิ
โตขึ้น
โอ้โห
เจ้าชู้แบบพ่อนะลูก เข้าใจไหมครับ
เลยมาพบร้านโทรศัพท์ร้านใหญ่โตเลยในนี้เนาะโอ้โหนึกว่ารถไก่กันที่แดงแดงแจ๊ดเลยนึกว่ารถไก่ นั่นนะข้างบน นึกว่ารถไก่ที่แดงนี่ช่วยจัง เวลาก็ประมาณ6 โมงนะครับผู้คนก็หลั่งไหลกันมาในลาดนะครับนี่ก็เนี่ยครับมีของขายมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมบรรยากาศ ในลาด รัตภูมิกันเลยนะครับวันเย็นวันศุกร์นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวมาชมกันเลยว่ามีอะไรมั่งมา แล้วก็เจอนะครับรองเท้าปักบวกครับ มีรองเท้ามือสอง รองเท้ามือสองช่วยๆเรานะครับท่านผู้ชมเนี่ยรองเท้ามือสองช่วยๆเดี๋ยวเข้าไปเลยด้านในนะครับด้านในก็มีของขายมากมายเลยนะครับโน่น เสื้อผ้ามือสอง นะครับเสื้อผ้ามือสองช่วยๆนะครับ อันนี้ก็จะรับเจาะ ทุกส่วนของร่างกายกันนะครับเนี่ยครับเจาะได้หมดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมีพวกเสื้อผ้า นะครับพวกเสื้อผ้ามือสอง ที่ลาดรัตภูมินะครับท่านผู้ชมลาดรัตภูมิ วันศุกร์นะครับลาดวันศุกร์ผู้คนก็หลั่งไหลกันมานะครับช่วงนี้ก็ช่วงปิดเทอมพอดี ช่วงปิดเทอมพอดีน้องๆหนูๆก็บางคนก็เรียน หาดใหญ่ก็กลับมาอยู่บ้านก็เนี่ย ก็มาเที่ยวมาช็อปนะครับนวดด้านในคนแน่นเลยนะครับท่านผู้ชม ด้านในคนจะแน่นนะครับ พวกของกินก็อยู่เองครับท่านผู้ชมพวกของกินอยู่เองพวกอาหารอยู่อีกเองนึงอยู่เดินไปทะลุจุดนี้เลยครับ นี่กรอบนี่เหมือนเปล่านะครับโอ้โหเปล่าช่วยๆอยากหาเปล่าสักโหลเปล่าหมดเลยครับผมเปล่าให้ขาดแล้ว นะครับท่านผู้ชม เนี่ยมาชมบรรยากาศในลาด รัตภูมิครับตอนเย็นๆกับๆนะครับเพจตัวซับ มีพร้อมเลยนะครับพวกรองเท้ามือสองนะครับเสื้อผ้า ก็จะมีวันศุกร์นะครับลาดก็จะมีวันศุกร์ เริ่มจากบ่ายโมงถึง3 ทุ่มนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคนะครับพวกเสื้อผ้าอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชม มาเดินมาสักพักก็มานั่งแล้วครับเพราะว่าก็ตลาดก็จะมีของขายเหมือนกัน เกือบทุกแห่งนะครับแต่ของกินก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับท่านผู้ชมก็คืนนี้นะครับก็อาจจะไปเต นอนที่หาดใหญ่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปที่ ลาดยันยงครับท่านผู้ชมโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ